โจภาสกรและหนาทรัพย์ทวีสุนทรมงคล คณะหุ่นช่างฟ้อนจากเชียงใหม่ ที่เคยได้รับรางวัลพิเศษด้านการตีความวรรณกรรม ผ่านการแสดงยอดเยี่ยม ในการประกวดเทศกาลหุ่นโลกครั้งที่ 13 เมื่อปีก่อน จากการหยิบวรรณกรรมล้านนาเรื่องมะเมียแสดงในมุมมองของสองศิลปินโจหนากันมาแล้ว ในปีนี้คณะหุ่นช่างฟ้อนโจนายังได้เป็นตัวแทนคณะหุ่นไทยเพียงหนึ่งเดียวที่เข้ารอบจากการส่งประวัติและผลงานผ่านเข้ารอบ 20 คณะสุดท้ายจากคณะหุ่นต่างๆทั่วโลกกว่า 273 คณะ โจนาจึงได้รับโอกาสเดินทางไปประกวดในเวทีเทศกาลหุ่นโลกที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กค่ะ
ค่ะแมงโก้ทีวีพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อมาเป็นแรงใจค่ะในการส่งคณะหุ่นช่างฟ้อนโจนาขึ้นเครื่องค่ะ เพื่อไปชิงกับการประกวดเวทีเทศกาลหุ่นโลกนะคะ ซึ่งถือได้ว่าสองท่านนี้ค่ะจะเป็นศิลปินคนไทยนะคะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นในปีนี้ค่ะ
ลับ
สำหรับการเตรียมตัวในครั้งนี้ คณะหุ่นช่างฟ้อนโจนาจะนำการแสดงเชิดหุ่นประกอบดนตรีร่วมสมัยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ไทยในการแสดงชุดตำนานรักลาวดวงเดือนถ่ายทอดผ่านหุ่นทั้ง 15 หุ่นที่ใช้คนเชิดเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะต้องเดินทางไปร่วมการประกวดเพียงแค่ลำพัง 2 คน แต่กำลังใจและความมุ่งมั่นของทั้งสองกลับเต็มเปี่ยมทั้งสองยังได้ชูพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมบอกว่าจะนำขึ้นเวทีและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนแสดงโชว์บนเวทีในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ เพื่อให้คนไทยที่นั่นได้ร่วมร้อง รวมทั้งคนต่างชาติที่ถึงแม้จะร้องไม่ได้ ก็ต้องลุกขึ้นยืนให้เกียรติพระองค์ท่านด้วย โจและนาสองสามีภรรยาที่ตั้งใจ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และมุ่งมั่นจะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของคนไทย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะพบกับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็พร้อมเดินทางไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกครั้ง
จุดเด่นก็คือ หุ่นช่างฟ้อน คือหุ่นวณิพกข้างถนนที่ได้ไปเหยียบเวทีโลก <laughs> เราสองคนเนี่ยเชื่อมั่นในพระราชดำรัสในหลวง แล้วเราก็เชื่อว่าอยากให้คนไทยได้เห็นว่า หุ่นวณิพกข้างถนนอย่างเนี้ย ก็ก้าวไปไกลได้เหมือนกัน พระองค์ท่าน เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเรา
คือนอกจากรางวัลที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังเอาไว้สูงแต่ว่าเราจะนำรอยยิ้มนำความภาคภูมิใจกลับมาให้คนไทยครับในฐานะคนไทยที่
อยากให้ คนไทยมีความสุขอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วทำให้พ่อยิ้มได้เราทุกคนควรทำค่ะ
และนี่คือพี่โจกับพี่หนานะคะสองศิลปินคนไทยค่ะ ที่จะเดินทางนะคะ ไปร่วมการแข่งขันระดับโลกครั้งนี้ค่ะ Mango TV นะคะพร้อมจะส่งแรงใจเชียร์และหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จะพร้อมกันให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะ ได้ไปสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยรวมถึงค่ะ ไปบ่งบอกความเป็นไทย แล้วก็ความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ ดวงใจ สุธาไทยารักษ์ Mango TV รายงาน